ผมอยากจะมาระบายความรู้สึกของผมในการทำ SaaS แล้วก็มันยากแค่ไหน แล้วมันเป็นคนละแบบการทำงานในบริษัทหนึ่งเลย การทำ SaaS ต้องมีวินัยในตัวเองมาก ซึ่งผมไม่ตอนนี้ยังไม่มีและอยากจะมาระบายให้ฟังว่าที่ผ่านมาน่าจะเป็น day หก พอไปถึง day หกปุ๊บผมก็ไม่มีวินัยบ้าง ผมก็เริ่มไปเล่นเกม ดู YouTube ดู Netflix เรื่อยเปื่อย การที่ทำ SaaS เนี่ยมันคือการที่เรามีวินัยในตัวเองด้วย ถ้าเราไม่มีวินัยเราจะทำไม่ได้ แล้วอันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวเนาะ ผมพลาดมาหลายครั้งมาก พลาดมาหลายวันมาก อย่างเช่น เอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาเดี๋ยวมาทำนะ เฮ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวทำอันนี้ เดี๋ยวทำฟีเจอร์นี้ ก็ไม่ได้ทำเพราะไม่มีวินัย ซึ่งเป็นแตกต่างกันจากทำงานบริษัทเนาะ ถ้าทำงานบริษัทมันต้องเข้า ถ้าไม่เข้า เดี๋ยวมีคนว่า เดี๋ยวมี consequence ที่จะตามมา แต่พอเราอยู่คนเดียวทำ SaaS คนเดียวมันไม่มีอะไร ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่มีอะไร ก็คือไม่มีแรงกดดันไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย ลูกค้าก็ยังไม่มี ซึ่งตรงนี้แหละคือจุดที่ผมกำลังติดอยู่ มันมีมันมีคนหนึ่งฝรั่งคนหนึ่งที่บนบอกว่า no one is stopping you you are stopping yourself ก็คือไม่มีใครหยุดคุณ ไม่มีใครหยุดคุณได้ ไม่มีใครบอกคุณได้ว่าเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ แต่มีแค่ในหัวของคุณตรงนี้ที่บอกคุณได้ว่าเฮ้ยคุณหยุด journey นี้ผมไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนเนาะอาจจะล้มเหลวก็ได้ SaaS อาจจะล้มเหลว อาจจะเป็นอะไรก็ได้แต่แค่อยากมาโชว์ให้ทุกคนดูว่าเฮ้ยคนคนหนึ่งอย่างผมเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ไหม แล้วเจออะไรอุปสรรคในระหว่างที่ไปเป้าหมายของผม อย่างอุปสรรคแรกก็คือวินัยที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้เนาะอันนี้คืออุปสรรคแรกเลยที่ผมเจอก็คือ ผมต้องมีวินัย แล้วผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีวินัยในระดับหนึ่ง ยิ่งมีวินัยสูง ยิ่งมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ อีกทีนะครับไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนมีวินัยแต่ว่าในความรู้สึกของผมว่าเฮ้ยถ้าผมตอนนี้มีวินัยเยอะสูง แล้วผมแบบดีดนิ้วปุ๊บเฮ้ยไปทำงานเฮ้ยอย่ากินนี้ไม่ต้องคิดอะไรแค่ดีดนิ้วปุ๊บแล้วทำได้ไม่ไม่มีความรู้สึกอะไรอ่ะผมว่าผมประสบความสำเร็จมากกว่านี้เนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไม่ได้แนะนำว่าให้ไปฝึกวินัยให้เป็นคนวินัยให้ไปเครียดให้ไปอะไรแต่ว่าแค่เล่าในมุมมองประสบการณ์ของผมในการทำ SaaS เนาะแล้วมาระบายให้ฟังว่าเฮ้ยผมเจออะไรมาบ้าง แล้วก็ถ้าพี่ๆน้องๆเพื่อนๆคิดอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ก็ได้นะเพราะผมอยากรู้ความคิดเห็นของคุณ See you later.
Get me. One day I'ma kill that bitch, kill that bitch, kill that bitch. Bust a, bust a shot that they get me. One day I'ma kill that bitch, kill that bitch. Kill that.